จบก่อนบัด บันทึกเทปบ่ได้เลย
เมาเลย ไปเฮ้ยไปน้ำเฮาอีกคนหนึ่ง
โอ้ยพระเยซูเนาะ
เดี๋ยว
เพราะว่าเจ้าสิย้านเติบอยู่ดอก
เออ เราสินอนบ่หลับเด้มื้อแลงเลยกรีดยางนำก้นป้าแบ้เด้
อ้าย
อืม
ย้ำอีกแน่นะรถ
มันหนึ่งสุกแล้ว
ย้ำอีกแน่
เอามีเขียวมา
มันละแซ่บอยู่ล่ะ
ย้ำอีกแน่ย้ำอีกแน่ ย้ำอีกแน่เออ นี่แหละ
นะไปเถอะ
แม่ขวัญว่างได้เลย
มันมีเจ้าเวียนเอาละ
อืมอืม <laughs> เขาว่ามามาเด้อมาเด้อแล้วก็อืมอืม
เดี๋ยวจังตักบ่
อืม
โอ้ยแม่ตากดี
โอ้ยเฮ็ดคนเดียว
โอ้ยบ่ได้เด้อเก็บ
บ่บ่
ยอไปจักหน่อยตัวเนาะ
อืม
โอ้ยมันต้องนี่เด้
เอ๊ะมันยังเต็งหัวอยู่ว่ะ
เนี่ยติดต่อผู้บ่าวให้เนี่ยไป
เฮ้ย
เกียร์เต้นโอ้ย
ได้ล่ะ
ไปยัน
เกียร์เต้นนี่เดี๋ยวพ่อแอนเกียร์เต้น
นี่ก็พอขาด
มาครับต่อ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 นี่ต่อต่อครับเรียกดิ นี่
ยกกระตาแรก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ที่ ให้นอกบ้าน
ก็ถ่ายรูปบักอันปังไปให้มันเบิ่ง นี่ล่ะผู้บ่าว
นี่สนใจอยู่ว่าเกียร์เต้นนี่ เออ
ฟังแต่ชื่อ
มาเนี่ยโอนมาแล้วงวดรถทั้งหลายว่าซั่น
หัวตัวครับหัวตัวหัวตัว
บอกรถ
มาโหลดจังหวะนี้
บ่หิว
โอ้ย
จังหวะนั้นบ่เอาเด้อ
อ๋อมันคือบ่เห็นละเนี่ยเออนี่เอานี่
บ่เอานำเด้อจังหวะนั้น
เอาหัวต่อหัวต่อ
มันจะได้ยิน
เมาเลยว่ะ
เชียร์อยู่
หากทั้งเย็นนี่
น่ะ
อย่าหากใส่หลังกันเด้อ
โอ้กิน
ต่อครับ
อย่าหากเด้อกินแล้วก็ได้
อย่าไปหาเหรียญหากันได้ดิ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าย กูเหยียบกู
นี่ครับ
ว่ามันกูสินอนบ่หลับอะกูไปเหยียบเสียเลย โอ้ย กูมันคักแท้ว่ะ
เห็นหากอยู่เนาะ ผู้นึงก็หากอยู่
นี่แม่ด่างนี่มันใหญ่หลายอีนี่
ดูว่าอย่างเลยกูสินอนถ่าก็พระเยซู
มันหอมคือจังหยังวะ มันหอมคือจังอี
หอมดีดีเอา
ไปนะ
คือจังอีหยังวะมัน
เย็น
หาบ่เหล็กแล้วบ่ล่ะนอนคุยกัน
สู้แต่ก้าวเลยกูสินอนถ่าก็พระเยซู
กู
ไปว่าเข้าเลยคือขอเกินผู้วัน
สวัสดีพี่สุพลครับสวัสดีอรวีครับ
มันโดนเนาะ
บ่ได้เป็น
เอ้า
เนี่ย
กูบ่ได้ย้านเด้แต่กู
น่า
กลัวซื่อ้
โอ ยบ่แม่น
เฮ้ย
กูเอิ้นสูว่ามันโดนเกิน
โอ้ย
เป็นห่วงไหมเนาะ
โอ้ยกูว่ามันโสกันตายมันอยู่นี่
เฮ้ย
ยินแต่เสียงงุ้มยิ้มงุ้มยิ้มอยู่
ทำไรเนาะ
โอ้
เอาตัวครับ เก็บตัวครับเก็บตัว
ดีเด้
เดี๋ยวก็ทายกับเขาก็กันไหนกันดิ
มึงกินบ้างนี่ถ้าบ่แซ่บกูให้เตะนี่
บัว
หอมเป็นหอมเอา
มีนางนี่
คือไม่ปิ้ง
มันสุกแล้ว
มันคือหยังเหรอเออคือแคน
มึงกินดิ
อืมแม่นอยู่ขี้สูด
กินแคนแม่นบ่
บ่เคยกินเนาะ
ขี้สูด
เออกินกี่สูตร
โอ้ยบ่กิน
กินแคน
อีหลีตัวมากหาอยู่แต่ว่าบ่เคยกินจักเที่ย
แบบยามเป่าแคนมันสิได้กินอันนี้
แม่น
มึงอยู่สมองมึงเห็นบ่
ว่าอยู่มันคุ้นๆแฮงนะ
ดีนี่
เว้ยกินคือเก่าน่ะ
โอ้ มึงอยู่ส
ข้อยบ่เคยกิน
แสดงว่าบ่กินบ่เฮียน
กินหยังล่ะ
บ่เคยกินอีหลีเลย
ต่อนี่
บ่เคยกินจักเที่ยแต่ว่ามักหา
อุ้ย
มื้อนี้ล่ะ
บ่กินอีหลีนี่
มื้อนี้ล่ะสิกินติดใจแท้ มื้ออื่นมาไปบ่ต้องสิว่าเด้
เอ้าบ่เคยกินหอยโอ้
เอามาแต่ไสเว้น
บ่เคยกินจักเที่ย
ต้อง
อยู่อิหยังเกาะห้วยผักหนามเด้อเนาะ
แตนในหั่นน่ะ
แต่กินอยู่
อยู่ห้วยผักหนามครับ อันพังหังมันได้บ่นี่
หึ
สิเอาไปเฮ็ดหยังบ่นี่
โอ้ยบ่ได้ไปเฮ็ดหยังแหม
พังแล้วมันเตี้ยยาก
ฟังโลด
เนี่ย
โอ้ยสุกแล้วมันหอมหอม
หัวมีเลียว เสียเป็นเสียวครับ บ่ได้เก็บใส่เพิ่นเก็บใส่ปาก
โรงแรม
ไปซุ่มไก่
โอ้ยเว้าใส่ลุงแอนหลายตัว
เว้ย
งาน
สวัสดีน้อง
แม่นเก็บ
เมา
เอิญครับ
กินมา จนอิ่มว่ะ
เมาต่อวันเมา
ใครอยู่แม่นบ่ดึง
เอานั่น
เก็บกินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊
แม่นบิน
โอ้ย
กเออ
แม่น
โอ้ย
ไต่โคกโคกอยู่เนาะ
ทิ่มเลย
บอกง่ายๆว่าอั่น
เก็บกินเสือเนาะแย่งกิน
ฮะ
แย่งกินน้ำแม่มันเนาะ
กินติดอก โอ้ยกินแต่ละหลายโตนี่ก็
แย่งกินน้ำ
มันสุกแล้วเขตเฮาหนึ่งจะสุกอ่ะ
โอ้ยมึงซิมึงเนี่ยบักฮามึงอย่าลีลาอะไร
จุกแล้ว
เอาก็บ่เคยกินเนาะ
แต่งู
ว่า
บ่แม่นว่าบ่กล้ากินเด้เกิดมามันได้เคยกินจักเที่ยเลย
ห้าง ห้างว่าหันเขตห้างสองน่ะขาจนสั่น
เป็นตาเสียบนะครับโอ้แซ่บแซ่บครับ
แต่งูเหลือมยัง
ใส่หยังซ้ำตะเกียงก็ไปให้เอาจูดให้บ่แมวนั่นหลาย
ตัวครับตัว
มันบ่หัวไล่มันงูเหลือมดอก
โอ้ย
ผู้ใดล่ะนี่
กินไล่โพดว่าน้ำมันใส่กันหน่อยๆโพด
เม่นมาเด้อ ก็จำชื่อเฟซบ่ได้เด้นี่
แต่ว่าเหลือมันกินอยู่เนาะ
เจ้ากดไลค์หลายๆนี่
แต่เนี่ยคืออ้อแม่มันบ่ออกปากเลย
มันบ่ขึ้นชื่อเฟซน่ะนะครับบ่เป็นหยังดอก
เอานี่มันแซ่บนี่
ข้อยจำโปรไฟล์บ่ได้ของเฮียสวัสดีพี่แบงค์ครับ
แล้วกูฟื้นมันดิ
จากแนวมันแซ่บ
กินมากินที่กันด้วยกัน
นี่แนวมันแซ่บอ่ะ
เต้
จำตั้งแต่เลย
แล้วแต่เราสินั่งกินอยู่เหงาให้ผู้เดียว
มึงเห็นมากูแย่งกินกับแม่มันน่ะ
ไม่ละสองตัวไม่ละสองตัว
กูแย่งกินเสือเนาะ
โอ้ยแนวเดไฟขึ้นเดขึ้นไปแล้วว่าจูขึ้นว่าแม่ตะเกียงมัน
นะ
บ่ยอม
ใส่ก็จูดไว้
มันบ่ยอมหนีเลยเด้
ไอ้ปังลบเป่งแล้วครับไอ้ปัง
แม่นบ่ยอมหนีเลยเด้
ไอ้ปังเราเมาเลยไอ้ป๊อบ
ได้ล่ะ
<laughs>
อีตัวแม่นเฝ้าเด้ แม่นบ่ยอมหนีเลย
ลงเมืองมื้อใด จักคือกันบ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อบ่มื้อฮื้อก็มื้อตึงนี่แหละ
คือมันบ่ตาย
ไปเบิ่งหั่งว่าเราสิเอาอยู่บ่
เออมื้ออื่นจะไปเบิ่ง
มาเด้อไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
ไปเห็นแม่มันลงนั่นคือ
บ่กอดบ่
มันได้เอา
มาไอ้ก๊อตโอ้
แม่นบ่
ต่อไอ้ก๊อต
แม่มันบินออกบินเข้า
ตัวก็ยกเขาเบิ่งตัวเนาะ
มันบ่เห็นมันย้อนแสงไฟ
นี่ดี เอาไปทั้งปีติล่ะ
สวัสดีครับ มามาไอ้ก๊อต มันเปิดกล้องได้บ่วะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านหนองบัวที่เคารพรักทุกท่าน
<laughs> เช้ามื้อนี้ก็มีข่าวมาแจ้ง
เสียงที่ได้ยินได้ฟังนี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> อย่างแบบนี้มามาครับพี่ก๊อต
ของบ้านหนองบัวของเฮา
เมาสิแล้วครับ
เสียแอนเสียแอน
เห็นแล้ว
เสียแอนปิ๊งเลยเด้อเสียแอนเลย
นั่งในซุ่มก็ให้ เด็ดตุ๊บตับตุ๊บตับไปเลย
กูลืม
เอ้ย
บ่แม่นกูลืมฮอด
ของแท้ของแท้
กูลืมฮอดน้ำมันวะ
โอ้ยก็พอดีแหล้วผู้ใดเบิดน้ำมันเขาก็สิไปเอาได้พอดีแล้วก็หาพอกไปหาหน่อ
อื้ออย่า ครับ
เติม
ไม้
เอาอีกก็
มอเตอร์ไซค์พอดีดิ
น้ำมันยังอยู่น้ำมันข้อมือหนึ่งสองข้อมือ ขวดน้อย
ก็ว่าอยู่ขวดน้อยๆเป็นหยังคือบ่ใส่ให้ข้อยเบิดบัด
เอา
ดีขึ้นไปแล้วว่าซ้ำตะเกียงนี่ว่าไปจูดต่อก่อน ห้างนั้นได้ใหญ่กว่าหมู่เจ้าเชื่อข้อยบ่
นี่ก็หมูยังมันตายเบิดเนาะ
บ่ตายแหล้ว พึ่งพึ่งพึ่งอยู่บัด
ย่านละ
โอ้ยก็ย้านตั่วเนาะ
มันบินไปบ่ถือเจ้าจักตัวเลย
โอ้ย
ห้างแรกยังเป็นตาย่าน
โอ้ยห้างแรกมันสิย้านเนาะ
หยังอีกยัดเยียดกันเหรอนี่เด่น
ห้างสองนี่จั่งย้านมันเอายากพร้อม
มันมีปากหมู
นะ
จูดก็บ่ถึงบัดนี้
โอ้เห็นปากกระดำเนาะได้ดินให้
โอ้ ปากกูบ่ดำแล้ว ปากกูเศร้าดำ
โอ้ไม่คือปากดำ
โอ้มันนัวดีตัวละเนาะ
เออแม่มันหิว
อืมฟ้าวเฮ็ด มันเดือด
ก็เฮ็ดตัวละเย็น
รัวๆปากรัวๆปากดำ
นั่นล่ะ
แต่มันหิวมันก็ดำเลย
ไปตำเครื่องไป
เอา
พอดีเบิ่งบอล
ไปตำโลดเจ้ามันยังถูกใจเจ้า
เอ้ยมันก็ใส่ไก่กันดีใส่
บ่เฮ็ดโลด
ข้อย
ไก่
กินได้
สิแกะ
จาน
เบิดนั่น
ดอกไว้
เนาะ เนี่ย
เชื่อเลย
ตะไคร้มาใส่
ตะไคร้ก็บ่ทันได้มีอยู่
กระเทียมใส่
แกไปน้องอยู่ไปนำ
ลากจะว่าอะไรก็ตั้ง
แม่นแล้ว
นี่
อิหยัง
นี่ฮะ
แม่นแล้วหมอ
โอ้ยก็ไม้ไถนั่นเด้เอาเนาะ
ให้ไปปังไปหาล่าผักไป
สวัสดีครูบูมครับครูบูม
ได้เสียมาใส่แล้วผัก
หอมดีเดะ
อ่านว่าทิม
มื้ออื่นสิไปเล่นนำครูบูมไหมมื้ออื่น
หอมดีเดะ ถ้ามันออก
ตะไคร้ก็หน้าเรือนแม่
แดงบ่
น้อย
โอ้ย
มื้ออื่นครูบูมเฮ็ดงานอยู่
ข้างเรือนอีหนุ่มหมู่นั่นเด้เต็มอยู่
ไปเอาข้างเงี้ยมีเตียวนี่
เฮ็ด
ลักลอบเนาะ
เฮ็ดอยู่มอใดล่ะ
บ่มาจาก
เขาถีบออกอ่ะ
เถียงไว้ว่าหันตะไคร้หลาย
คือว่าเขาที่บอก
บ่พากันเตรียมมาเนาะ
ๆพ่อแอนก็นั่งคุยเล่นอยู่
เนี่ย
โอ้ได้ติดจานหนึ่ง
เนี่ย
บ่เจ้าลืมเอาตะไคร้มาว่ะ
โอ้ย บ่ได้แก้ซอยเพิ่นดอกเข้าปากบ่พุ่นเว้ย
โอ้ยมาอยู่หน้าบ้านกูกูบอกเลย
เข้าปากบ่คือตัว
ไอ้หน้าบ้านกูน่ะไป
เพราะงั้นเราแก่ซอยเล่น
ไม่แว่แล้วสิมาอยู่ไม่เกรงใจซื่อ
เพราะงั้นเราแก่ซอย
ไม่แว่แล้วสิมาอยู่ตัวเราเป็นคนนิสัยบ่ดี
อืมแล้วอยู่ไสเย็น
อุ้ยมาหวยหมดแดง
เอามาลงนี่นี่นะ
เราแก่ซอยเล่นเราแก่ซอย
เอา
บ่เว้าเล่นซื่อๆดอก
โอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเด็ดอยู่อันหวยพักน้ำเลยใหญ่แผง
กินโลด
โอ้ยยังหลายอยู่
อยากกินตัวมากมากครับน้องแม่อ้อย
อันหน่วยจ้วจ้วนั่นก็ว่าจักอันว่าแตก
นายตัวขอ
บ่แม่น
เสียทางขึ้นไปก็ถูโคบอยู่เนาะ
แล้วมันเต็มดีอยู่แล้วมันตัวน้อยแฮง
ไอ้ก๊อตว่าหาเมียให้ปังเนี่ย
ตัวขาดสารอาหาร
นี่ถือว่าเต็มเลยเดะมันขนาดใหม่ๆเดะเนาะ
เต็มอยู่แต่ตัวมันตัวน้อยขาดสารอาหารน่ะ
น้ำมือแถวไหนนอน
<laughs> ตัวน้อยมันก็แซ่บอยู่เดะล่ะ
นั่งเดียว
เอ้ยพาไปดอก
บักก๊อตยังเบิ่งอยู่เย็น
เนาะ
บาดนี้เบิดจากนี้ไกลเด้อบาดนี้เขต
ฝากซีอยู่
ภาคเทบาดลัดเป็นไกลเป็นไกลไปลัดช่วงสองช่วงพู้นเด้บัด
บ่มีบ่มี
จับเวลาเอาแล้วโทรหากัน
ภาคที่บ่มีหรอก
โทรหากันอย่างเดียว
นี่
มันสิมีอยู่อย่างนี้
อันนี้ปองเคยๆอยู่
มันมีแต่อยู่ฝั่งเฮาน่ะแต่ว่า ฝั่งเฮาหากินขวากกินขวาง
ลุงแอนหางนั่นใหญ่ล่ะบัดละเย็นต่อขุมเจ้า
ยัง
โอ้ย
ก็นอนเฝ้าอยู่หั่นล่ะ
เรานอนเราเฝ้าอยู่
ต่อบัดยามไหนบัดยามเผลอเราก็จั่งไปหลอยเอา
เรากินน้ำนะแต่ว่าเราบอกเพิ่นว่าเอาเบิ่งอีหลี แล้วหัวเอาไปผ่าแพร่แค่ไม่มัดไว้
โอ้ไปแผ้วพร้อม
เออเจ้าก็ทำท่าบ่รู้จักเนาะข้อยก็ไปหลอยเอา
โทรหาเสาคู่ในเด้อนั่นลูกเราฟังอยู่นี่ไปลักต่อเราจังไดอะลูกเราฟังอยู่
เราเอาบ่เป็นดอกแต่เราไปกินน้ำนะ
มากอดฟังเลย
เพิ่นว่าสิไปลักกันต่อพ่อหยอว่าซั่นไอ้ก๊อต
เราไปเห็นเขา ก็คือว่า
มันคว้าแนวใดวะ
น้ำกัน ดูแลด้วยกัน
เจ้า เจ้ากินเมื่อไหร่ก็คือฉันกินเท่านั้น เท่านั้นล่ะบ่ยาก
กินเหล้าเย็นทั้งนี้
เออ
อุ้ย
เรา
เดี๋ยวกินเบียร์ก่อน
ทางบ่ทันใหญ่เลยอยู่ทาง
กินตัวอยู่
ติดต่อได้ดิ บนเราก็ติดต่อได้ดิ
เมียกูเด้
อ่าน
สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้วไอ้ก๊อต เอาดิบอกเอาดิบอกเสียปากเอาดิ
มามาก่อน
โอ้โอเว่นกินเบียร์พร้อมบ่ซุมื้อนี้
บ่ไอ้ปังกินเดียว
แน่
กินหมด
บ่
เดี๋ยวนี้
โอนเงินมาแหน่ปั่นสล็อตอยู่เด้อ
มามาก่อน
เป็นตาแซ่บ เสียต้องบ่เย็น
โอ้ย
ฝากมากินแหน่ บ่เคยกินจักเที่ยเดะเย็นนี่
เจ้าก็ตั้ง เสร็จละเออ
เดี๋ยวฝากก็รีบมาให้ดอกหาอีกก่อน
โอ้ย
มุนเด้อ
เสี่ยแอนมันเมาเหรอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ลูกผู้ใดนี่ ลูกอีหยัง
เมาเหรอบ่เย็นนี่
อ่ะ
เอ้ยตาหลับแล้วบัดนี้
ว่าไม่เห็นบ่หน้าเดียวว่าให้โอ้พี่นี่
ไปเอาอยู่ไสมาต่อคือได้หลาย
หามึงเบิ่งที่ละมึงอยู่บ้านมึงได้กินแต่มึงอยู่กรุงเทพมึงบ่ได้กิน
บ่ได้กินแล้วเบิ่งแต่โอเว่นไลฟ์สดให้เบิ่งนี่แหล้วเป็นตาแซ่บ
เนี่ย
นะ
ตอน
เอา
ตอนนั้นก็เห็นกินกับแม่ท้องบ่
อาหาร อาหารบ้านๆเนาะเราต้องกินบ้านคือกัน กินให้มันอิ่มแล้วจะปากผู้อื่น
เออนี่แหละสุดยอดเลย อาหารชั้นสูงอยู่สูงนำพร้อม
ไป
เนาะ มันบ่แม่นซั่นได้หำพอดีไปได้มาอยู่ประมาณสองห้าง
บ่
ว่ามันก็เลยเฮ็ดกินมัน
ได้มาแถวใดล่ะ
มาเฮ็ดนี่แหละ
ครัวเด้อกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอย่างนี้
โอ้ย ไม่ได้อยู่แถวใดหรอกก็ได้อยู่แถวสะพานควายนี่ล่ะ
<laughs> มาเอาไกลเลย
<laughs> เอาก็ท่าควายเฮานี่แหม
อ๋อ
โอ้ยจักบ่ท่าควายท่าห้วยข้างน้ำเฮานี่แหม ต่อบินสวนกันคือหยังนี่ว่าเตะแล้วก็ได้เอา
ฝนตกบ่ บ่ฝนตกบ่เมื่อคืน
ห้ามเปลี่ยน
ฮะ
ปิด
ฝนตกบ่
ปิดไว้นั่น
โอ้ยก็ย้อนฝนตกแล้วแต่ว่ามันสดชื่นนี่
กินน้ำไปยี่หลาย
บ่
อุ้ย
ก็ออกมา
มันอยู่ก็ป่าเหรอพ่อยี่อะ
ย้อนว่าฝนตกแล้วแต่ว่ามันสดชื่นนี่
เมื่อไป
แม่แว่บ่มานำตัวแล้วฮู้บ่ล่ะอยู่ไส
นาทีที่ไหนมันบินผ่านอากาศเนี่ย
ใช่ป่ะครับ
แม่แว่บ่มานำตัวแล้วฮู้บ่ล่ะอยู่ไส
มันบินน้ำอากาศเนี่ย
โอ้ไม่แว่แล้วว่ามึงอยากไปแดกก็ไปแดกแล้วว่า บอกก็เพื่อนบ่ม่วนอีเมียนี่หากูไม่นะ
แหม
แล้วเบิ่งนี่นั่น
อันนั้นไล่สดเด้อบ่แม่นตัวเด้อ
เอ้ย
ไล่สวนกระซัง
เขาจะเอาลง YouTube นำ
เขาไลฟ์สดเด้นี่เจ้า
เออ
เอ้ย
ไล่สวนกระซังหาไม่ให้พ่อแอนเลย
แล้วแหงนอน
ไลฟ์สดเพจไอ้
ส่ง
เออ
โอเว่นไปดิ
เคอรี่ส่งเคอรี่มาเลย
อ่า บอกว่าพ่อแอนสิจ่ายปลายทางจ่าย เออ
ส่งเคอรี่มาเลย
มีโอเอ
เจ้านี่
จัดมาให้พ่อแอนเลย ไม่บอกนั่นไม่แว่ปานนั้น
โอ้เขาเก็บโตช่วง สะกิดเสียปังติเสียปังรู้จักดีอยู่
โอ้ยบอกแล้วปังปังมาเรียนวิชาแล้วพ่อแอนอยู่ บอกให้เอาคู่บ่เอาสิเอาขี้วะ
แก่ตัวอี
ไปลงไปหามาคือ
อ้าววันรอดมาหำ
ตะไคร้ตะไคร้
โอ้ยบ่เป็นเด็ก
บ่มีเลย
เรื่องงานเรื่องทุ่ม
ครับเบิ่งนอนเบิ่งไลฟ์สดอยู่พอดีเห็น
เดี๋ยวนี้
บางไปเอาที่เฮือนนั่น
โอเว่นไลฟ์ขึ้นพอดีก็ได้เบิ่ง
บ่มีหรอก
เรื่องงานเรื่องทุ่ม
บ่มี
มื้อนี้หยุดวันหยุดมื้อนี้
อ๋อวันหยุด
แม่นนอนเบิดมื้อนี่ล่ะบ่ได้ไปไสดอกไปไสบ่ได้
เออเดี๋ยว
เลิกงานครับ ห้อง
เดี๋ยวพ่อแอนสิเอาม้วนรุ่นเดี๋ยวพ่อแอนสิเอามาให้กินนี่เบิ่ง
อื้อคักเนาะ
โอนมาแน่สิปั่นสล็อต
หลายเติบเด้เนาะ
อุ้ยหลายเลย
เสียต้องเซาเจ้านี่
เนี่ย
หายตัวไปบ่กลับมาจักเที่ย
โอ้
เออ
ยอยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็วงการพนันเศร้าเล่นซะ
บ่แม่นเสียต้อง โอเคโอ
นี่มา
โอ้ยเป่าเป่า
เคครับ ครับ
การพนันทุกสิ่งทุกอย่างคือเศร้า
โอ้ยได้โควิดจะได้กินเรากินน้ำกันอยู่บ่
กินแปะตายก็บ่ได้บ่เบิดเพราะ200
อย่าไปใส่น้ำบ่แซ่บ
แม่นแม่น หาเหรียญบ่ดี
เอาอีเจ้า
เหรียญเมียเขาดีกว่า
บ่ซั่นเขาก็ขวด
เอา ฮะ
เหรียญเมียเขาดีกว่า
หอมดีดอก
เอาคือว่าจังซั่นมันคือสื่อควายบ่แอนเนาะ
มี มันสิแตกแตกแล้วมัน
โอเคพอเดี๋ยวคุยกันใหม่แซ่บแซ่บ
อืม
ดูมันแข็งแข็ง
อ๋อ
สวัสดีครับผม
อืมอืมอืม โอเค
ไปไป นี่ไปเอาตะไคร้หน้าบ้านลุงแอนไป
ใช่ล่ะไปเบิดแล้วบ่ดิ
เบิด
ลืมเอาอยู่เสียงเนาะ
โอ้ยบ้าจานน็อต มากินต่ออาจารย์น็อต
นอดไปนอกบัดนอด
มือมิกรถเฮีย
บ่ว่าสิ
อุบลสายับซาว
บ่นอดเซเว่น
มาอาจารย์น็อตเบิ่งดิอุ้ย
โตไปเอิ้นแม่แม่มาปะแม่มานำไป
อืมเอิ้นป้าแว่มานำเลยเพิ่นสินั่ง
เพราะว่าลุงเอิ้นเราบ่มา เราเกรงใจ
เดี๋ยวแอลกอฮอล์
ไปแล้วครับพี่น้อง ไปหาอุปกรณ์กัน แล้วค่อย
สำบายดีติ
เอิ้นยากเอิ้น